ตั้งแต่วันที่เอเย่นสี่สิบเจ็ดตายไป ได้มีเอเย่นสี่สิบแปดกำเนิดขึ้นมาสามวันถัดมา เอเย่นคนนั้นชื่อ agent black ในที่สุด ก็มาถึงไชน่าทาวน์จนได้ แต่เราต้องหาเป้าหมายนี้เนี่ย ตำแหน่งของมันอยู่ไหนกันนะ ต้องดูแล้วแหละ ตรงไหนเนี่ย ทางนั้นหรือทางนี้ บ้าจริงน่าจะไปทางนั้นแหละ ทางนั้นหรือเปล่านะ ลองลองดู น่าจะข้างบนนะ นั่นไงข้างข้างล่างนี่แหละ เขาบอกว่าเป็นที่อยู่ของคนร้ายนะ โอ้ อยู่ไหนกันเนี่ย ลองไปทางนี้ดูดีกว่านะ ลองไปดูละ นั่นไงเป้าหมายข้าเจอแล้ว ข้างในเนี่ยแหละ ต้องแอบยิงแล้วล่ะ ขอเลือกอาวุธก่อนนะ มันไม่ตายเลยเนี่ย โอเคแผ่นสองแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สักที โหยต้องบินกลับศูนย์บัญชาการเพื่อไปหาเป้าหมายใหม่โอ้โหมันไม่คุ้มเลยเนี่ยแค่เจอศัตรูแล้วเราก็ยิงแค่เนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหย โอ้ย ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยอะไรกันวะมันเป็นไม่ได้ดิมันต้องมีมากกว่านี้คนเลวนี่เนี่ย ปะลองดูก็ได้วะ หาหาเอาเผื่อมีพวกตัวร้ายหรือไม่ก็พวกก่อกวนเมือง จะได้คุมสักที บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย นั่นไง ตัวแอบฆ่าแล้วแหละทหารน่ะ เฮ้ย เพื่อความแน่ใจนะ เอากล้องตก เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ โอเค ฉันจะไปสำรวจตรงนั้นดูนะ เฮ้ย ระเบิด โนเอ้ย เฮ้ยไม่อยู่แล้ว ฉันว่ามันเคลียร์แล้วนะลองไปดูอีกทีดีกว่า เฮ้ย โอ้ยเคลียร์แล้วตอนนี้ระเบิดหายไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยบินกลับฐานอะ ต้องใช้ที่เกี่ยวแล้วแหละด้วยอาวุธของข้าข้านำอาวุธมาเยอะเกิน เอาที่เกี่ยวอะ มาแล้ว ถึงแล้ว เอาเฮ้ยประตูหายเดี๋ยวไปเรียกเขามาทำประตูก่อน โอเคสร้างเสร็จแล้ว อืมเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นมัน อะไรกันอะต้อง ดูด้วย sniper แล้วล่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะ เฮ้ยแล้วนั่น เป็นไปไม่ได้นี่ ทำไมมีทหารลาดตระเวนตามจุดๆอะ บ้าจริง ต้องออกไปดักยิงแล้ว โอเค เฮ้ย กำมันรู้ คิดจะมาทำอะไรอย่างงี้เลย ตัวหนึ่งพอดีเลยกระสุนหมด กระจอก ขอไรเฟิลอีกดีกว่า หา sniper สิ แค่นี้นะ เคหาเป้าหมายต่อไปดีกว่า เป้าหมายต่อไปเหรอชื่ออะไรนะ ไม่นะไอ้นี่อีกแล้วสมิธ บ้าเอ้ย เออไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่มันคนคนที่สามของคนที่สองคือชื่ออะไรนะ Steve ตำแหน่ง โหอยู่เมืองคาวบอยเลยเนี่ยอะไรวะ เออ ไกลเหรอไกลเหรอไกลเหรอ ไกลอีกแล้ววะโอ้ย เอาวะไปก็ไป ถึงแล้ว ฮะ โอเคจากนั้นก็ต้องรอเครื่องบินมาแล้วเราค่อยยิงใส่เครื่องบินแล้วเราก็ไปได้นะ เฮ้ย มาแล้ว